สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนเด้อจ้า สบายดี FC ทุกท่าน
สบายดีป้าลุงพบกับช่องน้องมิตรป้าลุง
แม่น พบกับช่องน้องมิตร
สบายดี FC ทุกท่าน
น้องมิตรได้หยังมา
ได้ข้าวปุ้นมาฝาก
มาฝากไผ
น้องเยี่ยม
อ้าว น้องมดน้องเยี่ยมว่าซั่นพี่น้อง
แม่น น้องมิตรไปซื้อมาแล้วป้าลุงเอ้ย
แม่น
แต่ว่าน้ำข้าวปุ้นนี่แม่ตาเอง
แม่น น้ำข้าวปุ้นเฮ็ดเองพี่น้อง ได้ข้าวปุ้นมาสู่น้องมดน้องเยี่ยมกินพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่น มาฝากเพิ่น ไปพี่น้องไปนำกัน กัน ขึ้นเลยเด้อพี่น้อง น้องมิตรขึ้นไปแล้วพี่น้อง เอาข้าวปุ้นมาฝาก
แม่น เอาข้าวปุ้นมา
เฮ็ดน้ำเอง
ประตู
สบายดีพี่น้อง
เดี๋ยวเอาประตูมาใส่ โอ้ย
น้องมีพนอนครับ
น้องมีนอน
สบายดีป้าลุง
น้องเยี่ยม
สบายดีป้าลุง
อ้ายยัง พี่น้องเอ้ย
มันสิกินบ่
เขาแค่สิกินข้าวแล้วนะ
ยิ่งอยู่เศร้า
เช้าเลยค่ะ ฮอด 11 โมง
น้องมด
มันหิวข้าวนี่แม่ละข้าวกินนะ
แต่จะคองส่วน
ไปจะขีบแล้วมันนี่
ไปกินนะ
ขีบนะ
เจ็บไหม
ไปใส่เลย
นี่ขาวบ่ ไปหาหยัง
หาเท้า
เออ ไปเอาเท้าอยู่ไส
ใส่ถ้วยถ้าแม่อุ้ย
เอาเท้าอยู่หน้าแม่เฒ่าพุ
บ่ได้หลาย
เออ
มันบ่มีบ่
เออ อยู่พี้หลายน่ะ งัดเลยน้องมด งัดเลย
เออ
น้องมี่ผัดนอน
อาย
กิน
อ้าว
มาทำไม
น้องเยี่ยมอายว่าซั่น น้องมดว่า <laughs> น้องมดตอบแทน
มันก็ถ้วยน้อยแท้
อันใหญ่แต่เบิดเอาใหม่ติ
เออ เบิดเอาใหม่ว่าซั่น <laughs> เอาข้าวปุ้นมาฝาก เอาไม่ได้ข้าวปุ้นมาฝากพี่น้องเอ้ย
จับเอง
ตอนนี้น้องบี้หักหมดแล้วนี่
เอาจับเดียว
เดียวบ่ มันจับในที่จับบ่เป็นเลย จับขา
มื้อนี้มากับแม่ตามื้อนี้
แม่น
แม่ตาเพิ่นลงบ้านมื้อนี้
แม่ตาเพิ่นลงบ้านมากับแม่ตา เมื่อนาน FC เม่นมา FC เม่นมาหยอกว่าแม่ตาว่าซั่น อันพาน้องมิตรไปหาลูกสะใภ้อีกแล้วบ่ว่าซั่น
<laughs>
เอาไปลูกอยู่เอง เข้ากันน้อยๆเดียว คือไปหาเข้ากับน้องเลย
อยู่ไผปลาดำนะบ่หมด เอานะไผปลาดำนะ
บอก
บ้าน
เออ
ไปตัง
ไผบ่โซ
ใช่ใช่จังได้หนักมันนี่
เอาใส่ถั่วนะลูก
ไผปลาดำก็มี
จะบ่กินติ
มดบ่ฮู้บ่ว่าอยู่ไผปลาดำไม่เท่า
ฮะ
ไผปลาดำ
อู้มันบ่หลาย
บ่หลายบ่
ฟรีหลายอยู่สิ
มันบ่มีกันนะ
บ่มีจ้ะ
มือเป้ามือแรกคือ
เมื่อวานเนี่ยไปเอาได้สองบัตรนะไผปลาดำ คนน่ะเอาเป็น10
เขามาเลยๆอยู่บ้านมันอยู่บ้านน้องชินูนะ
เออมื้อนี้เข็มก็มาเอา
ไปก็กินอยู่นะเนาะ
อืม
เด้ลูก
ทางแม่ไล่แล้วว่าอยู่กุดหลายแล้วอะ
เออเงินเขาเอาอยู่ปีอันใกล้เขาจะ ไปกุดมาหลายหลายเขาจะเอา
อืม
ก่อนบ่เคยไปจักเทื่อ
แม่นแต่ก็นี่แต่เราน่ะเอาไปให้ มาหันเราก็เอาไปให้เขาไม่เฒ่าอยู่
อ่ะมันก็แซ่บอยู่บ่เนาะข้าวกุด
นั่นแหละ
บางคนบ่อยาก
อืม
มันไก่กุดโพดพอ
นอนแต่เฮิงแล้วหมดเลย
ฮะ
มานอนแต่เฮิงได้
แต่เช้า
พอไหม
อืมมันยังบ่ลุก
ตื่นแล้วทำไม
อืม
นอนอีก
อืม หมดงัดได้พี่น้องเอ้ย
บอกว่าไปสิ
ลุงไปหากี่ซี่บ่
เออไปสิ
เออ
มาทางไก่เนี่ย
ก็ได้อยู่บ่ไปคุมื้อ
ไปเมื่อวานไปลังเงิน2,000 โล
อืมเมื่อก่อนเฮาก็ตามไม้เพิ่นเพิ่นก็ไปกับผู้ชายผู้หนึ่งลุงเพิ่น
ไปลุง
เออ เอากระตาใหม่ไปล่องก่อนเพิ่นน่ะ
ไปบ้านไป ตะกี้ก็จะบอกไปเยี่ยมย่า โอ้ เดี๋ยวไปพาไปซี่ทุกคน
อืมเอาไข่แหน่แล้วใกล้สิได้มาแล้วล่ะ
บ่
อ่ะ
โอ้ยดีใจนะเลยเนาะ
เออ
จะมา
ไข่แหน่แล้ว ใกล้สิได้มาแล้วล่ะ
น้องบีตัวป่วนพนอน
<laughs> น้องวีตัวป่วนนอน
ลุก
อะไรน้องมีสิไปกวนน้องวีลูกแหละ
ตื่นมาก็มีสอแล้ว ดินมาหน่อยดินก็มาหน่อยนั่นแหละ
อืม
หัวก็มาหน่อยแอมผู้เดียวนั่นแหละ
เอามาให้เพิ่นกะพอดีน้องมอดเพิ่นกะงัดเลย เป็นจังได๋น้องมอด บ่แซ่บบ่นั่น
อยากกินข้าว
ปกติน้องมอดบ่กินข้าวปุ้นได๋ กินแต่พอปานนั้น บ่ค่อยมักข้าวปุ้นปานใดดอก
แต่เฮาก็บ่มัก
บ่คือพ่อกับอันเอื้อยกับแม่เนาะ สุดยอด กิน
มักก็บ่กิน
โอ้ย แม่หั่นน่ะอยากกินข้าวไปว่าไง
จักนาที
โอ้
เหิงแท้
น้องมิตรตัวป่วนนอนหลับพี่น้องเอ้ย คันซั่นน่ะน้องมิตรน่ะก็งัดคือกันแล้วนี่
ตอนแรกแม่ตาว่าสิตำข้าวปุ้นนั่นแหละ
แม่น ว่าสิเอามาสู่น้องมอดตำว่าถุงหนึ่งว่า ตำสิเผ็ดๆ น้องมอด
เอ้า น้องมอดหิวข้าวว่าจ้า
<laughs> มันก็อยากเพลเลยนะว่า
น้องมอดหิวข้าว
ซื้อข้าวปุ้นมาหลายอยู่ แต่บ่อายเอาลงเมือบ้าน เมือบ้านเมีย
แม่น เพิ่นก็เอามาฝากแม่เฒ่าเพิ่นแน่
ว่าก็เห็นเพิ่นมาเนาะ
คันซั่นเพิ่นมาแล้วมื้อนี้
ว่าตลกดีเพิ่นมา
อันมัน FC เม้นมาว่า อันบ่าวต้าว่า อันนั้น อย่าเว้าอันน่ะหลาย เขาเจ้าว่า น้องเยื่ยมแฮงกะเขินนั่น เขาเจ้าว่า FC เม้นมาหยอก โพดว่าแดดมื้อนี้ คัน
ตื่นมาน้ำหมอกหลายๆ คันน้ำหมอกหลายแล้วแดดกะสิแฮง
คันแม่นว่าฝนแฮงๆ แล้วแดดนี่ข้าวนี่สิงามอยู่ อันนี้ฝนบ่แฮง น้ำบ่มีซ้ำ
ยังเหิงอยู่บ่สิได้ห่อข้าว
กะยังบ่เหิงเลยนี่ ยัง 10 กว่ามื้อนี่แหละ มาแล้วเพิ่นกะงัดเลยพี่น้องเอ้ย
ห่อข้าวน้อยเนาะ ยังห่อข้าวใหญ่แล้วบัดนี้
แม่น เพิ่นมาฝากน้องมอด เพิ่นกะงัด ถ้าแต่เพาะนี่ แต่ละเทื่อมาบ่ค่อยพ้อน้องมอด น้องมอดไปวัดโนนสูง
มาถืกเวลา
มาถืกเวลา บัดนี้มาตรงเวลา น้องมิตรตัวป่วนไปนอนหลับ
จักสิได้ตำหรือบ่ ป้าลุงเอ้ย ตัวนี้ยังถุงหนึ่ง แม่ตาเอาเสียมาสู่น้องมอดตำ
แดดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แดดเป็นแดดเลย เอาเลย
แดดฝนคือฝนขึ้นก็ว่าคือสิว่าสิแฮง
แม่น
ถ้าให้น้องมอสติดแอร์อยู่ น้องมอสก็บ่ติดจักเทื่อ
<laughs> ติดแอร์ในเถียงเด้อบ่น้องมอส ติดบ่ได้แล้วเนาะ มันบ่มีไฟฟ้า
แอร์ ย่านสงสัยแอร์ธรรมชาติอยู่บางช่วง
<laughs> แอร์ธรรมชาติแฮงเย็นคัก
แอร์ธรรมชาติ
อยู่ฮ่มบักม่วงแฮงคัก
มีเตียงเย็นคักแล้ว
แม่น เสียที่แต่บ่มีเตียงอยู่ฮ่มบักม่วงน้องมอส กะซั่นน่ะ โอ้ย แอ่นสาวบ่ได้เว้าแล้วอยู่ฮ่มบักม่วง <laughs> FC เพิ่นเม้นมา โอ้ย ว่าซั่น น้องมิตร ว่าซั่น ไปดุแท้ น้องเยื่ยม เบิ่งน้องเยื่ยมคือสิเขินๆอยู่ แต่ว่า
บ่น้องเยื่ยมเขินบ่ลูก เป็นไร
บ่มาแนวใดพี่น้องเอ้ย เคยมาเพิ่นก็มาคือเก่านั่นแหละ
หาคนจิหล่อกับน้องว่า
เพิ่นก็กินกันแหละพี่น้อง กินข้าวปุ้นผู้ละถ้วย
ได้อยู่
น้องมิตรเพิ่นก็เอาข้าวปุ้นมาฝากพี่น้อง
ทางนี้นะมันตุ้ย
มันตัวใหญ่
ได้ไปเฮาคือสิกินต้มหน่อไม้
คือจะเอื้อยถือคือเอาเมืออยู่
บ่จิหล่อนะ ถือแล้วมันบ่ได้ถือมาให้เฮากิน
บ่ โอ้ เอื้อยอยากกินหล่อ น้องห่อให้น้องกินซ้ำ แม่กินผู้เดียวเลย คือต้มมาม่าอันอ้ายเอาให้อะเด้
น้องมอสว่าได้จิหล่อ เฮาคือได้กินต้มมาม่าว่าซั่น <laughs> อันแรกเพิ่นเมือก่อนแน่นั่นแหละ <laughs> เมือก่อนเขาบ่ถือเมือให้ติ
พ่อจะว่ายามมื้อเช้าเหลือข้าวบักหลาย ปกติเพิ่นถือข้าวมา ข้าวสิบ่เหลือ สิเพิ่นกินข้าวกับต้มมาม่า
กินตอนมันก็อิ่มแล้วเด้
พี่น้องมาเนี่ยก็สมมาพาควรแล้ว แม่ตาก็สิได้ขอลาคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแน่เด้อพี่น้องเด้
อ ฝากติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุงเด้
อ ขอบคุณล่วงหน้าทุกกำลังใจที่ติดตามแล้วก็ฮับชม สบายดี